มากกว่านะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้รับทราบก็คือว่าที่ดินภบทห้าเนี่ยค่ะมันย่อมาจากภาษีบำรุงท้องที่ถูกไหมคะ ซึ่งภบทห้าจะเป็นที่ดินที่รัฐอะค่ะ จัดแจงให้กับประชาชนในการทำกิน ไม่ว่าจะเป็นทำ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามเย็นนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในหัวข้อ ซื้อที่ดินภบทอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่ นำที่ดินภบทในเขตบ้านฉางค่ะมานำเสนอให้กับลูกเพจทุกท่านได้ ได้ลองพิจารณาดูนะคะ ตั้งแต่แปลงขนาดหนึ่งไร่จนกระทั่งขนาดสามไร่ค่ะ และนอกจากนี้นะคะเรายังมีที่ดินภบทขนาดสิบหกไร่ด้วยนะคะ ซึ่ง ราคาก็จะแตกต่างกันไปอย่างขนาดหนึ่งไร่ค่ะ ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งล้านสองแสนบาทต่อไร่นะคะ ส่วนแปลงที่เป็นร้อยตารางวาก็จะราคา สามแสนห้าหมื่น นะคะ ส่วนจะมีอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่เป็นภบทห้าที่เราได้มาล่าสุดก็คือสิบหกไร่ อันนั้นเราขายเหมาไปเลยราคาสี่ล้านนะคะ อ่าขอโทษทีค่ะราคาห้าล้าน สิบหกไร่ราคาห้าล้านนะคะ เราก็โพสต์ไปหลายวันแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมีโพสต์ในเรื่องของที่ดินภบทมาเรื่อยๆนะคะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเราเนื่องจากว่า ปัจจุบันนะคะ ที่ดินภบทก็จะมีหลายๆทำเลที่นำมาปล่อยขายหรือว่ามีมีลูกเพจหรือว่ามีคนรู้จักบางท่านก็เป็นเจ้าของที่ดินภบทอยู่นะคะ ซึ่งถามว่าที่ดินภบทค่ะ โดยส่วนใหญ่อะ จะมีน้อยคนที่จะมีความรู้ในเรื่องนั้น แต่โดยส่วนมากคนที่มีความรู้ในเรื่องนั้นก็จะมีความรู้ที่แบบมั่นใจด้วยค่ะว่าเออปลอดภัยนะคะ แต่ว่าก็จะมีบางส่วนที่ยังไม่มีความรู้แล้วก็มีความกลัว หลายๆสิ่งนะคะ เพราะว่าภบทห้าเนี่ยค่ะจะไม่ใช่สิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับเจ้าของเพียงแต่ใช้คำว่าเพียงแต่นะคะ เราสามารถทำกิจกรรมใดๆทุกอย่างในที่ดินของเราจนกว่าจะมีการ เรียกร้องจากรัฐบาลนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็จะมีประเด็นในเรื่องของที่ดินภบทห้ามาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าในเขตบ้านฉาง ตรงไหนที่ปลอดภัยตรงไหนที่โอเคอาจจะมีความเสี่ยงมากกว่านะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้รับทราบก็คือว่าที่ดินภบทห้าเนี่ยค่ะมันย่อมาจากภาษีบำรุงท้องที่ถูกไหมคะ ซึ่งภบทห้าจะเป็นที่ดินที่รัฐอะค่ะ จัดแจงให้กับประชาชนในการทำกิน ไม่ว่าจะเป็นทำที่อยู่อาศัยทำการเกษตรอะไรใดๆต่างๆนะคะ ทีนี้ ความเสี่ยงของที่ดินภบทห้าหนึ่งสิ่งที่ทุกคนอาจจะกลัวคือว่าไม่ใช่สิทธิ์เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ แต่อยากจะบอกว่าการที่ไม่ใช่สิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ได้หมายความ ว่าอยู่ๆเขาจะมาเรียกร้องคืนได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาต้องดูพื้นที่บางที่เขาต้องดูเป็นโซนๆไปนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณถือที่ดินภบทห้าเราจะเรียกคืนเมื่อไหร่ก็ได้ก็ไม่ใช่นะคะ วันนี้เรามีหนึ่งสิ่งที่อยากให้ทุกคนได้ ตระหนักนะคะ ก่อนจะซื้อที่ดินภบทเนาะอาจจะมีบางส่วนหรืออาจจะมีหลายๆส่วนที่ที่จะต้องคำนึงถึงนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจเลยก็คือเรื่องของผังสี ผังผังเมืองอะค่ะผังเมือง ซึ่งผังเมืองจะเป็นตัวกำหนดโซนโซนในการใช้พื้นที่ต่างๆ เช่นอย่างใน ในเขตป่าไม้ก็จะมีสีเขียวใช่ไหมคะ เขตอนุรักษ์ก็จะเขียวเข้มอย่างเงี้ยค่ะ หรือเขตอุตสาหกรรมก็จะเป็นสีม่วง คราวนี้ในพื้นที่ของบ้านฉางอะค่ะ จะมีทั้งเขตที่เป็นป่าไม้ เขตที่เป็นเขตอนุรักษ์ใช่ไหมคะ แล้วก็เขตที่เป็นชุมชน ชุมชนหนาแน่นหรือเขตพัฒนาชุมชน แน่นอนค่ะในเขตในส่วนที่เป็นพัฒนาชุมชน หรือในเขตที่เป็นป่าไม้ จะมีเอกสารสิทธิ์ที่เป็นภบทดั้งเดิมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ดั้งเดิมอยู่แล้วหมายความว่าตั้งแต่สมัย ปู่ย่าตายายเราถือครองที่ดินกันมาตลอดเป็นภบทห้า แล้วเราก็ยังใช้ที่ดินแปลงนั้นในการอยู่อาศัยในการทำกินนะคะ ทีนี้ถามว่า ตรงไหนที่เสี่ยงตรงไหนที่ไม่เสี่ยงเรามาดูกันค่ะ อย่างเขตบ้านฉางเราสามารถเช็คได้เลยนะคะ ในเว็บของกรมที่ดิน ในเว็บของกรมที่ดินจะเป็นชัดเจนมากเลยค่ะว่าตรงไหนเป็นผังสีอะไร ตรงไหนเป็นเขตป่าไม้ ตรงไหนที่เป็นเขตอนุรักษ์ป่า ตรงไหนที่เป็นเขตชุมชน เพราะฉะนั้นในหัวข้อในวันนี้ที่หนูจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ได้ฟังก็คือว่า ที่ดินภบทห้าที่หนูโพสต์ขายทุกทุกแปลงอะค่ะ มันไม่ได้อยู่ในเขตป่าไม้เลย แต่คือไม่ได้หมายความว่าในเขตป่าไม้จะจะไม่แนะนำนะคะ คือ ตราบใดที่ยังไม่มีโครงการที่จะทำประโยชน์จากพื้นที่ตรงนั้นเราก็ยังอยู่ได้นะคะ ในเขตป่าไม้เนาะแต่ถามว่าความเสี่ยงระหว่างที่เป็นป่าไม้กับที่เป็นเขตชุมชนอะไรเสี่ยงกว่าต้องนึกถึงนะคะ เพราะที่เป็นเขตชุมชนนั่นหมายความว่ารัฐบาลอนุมัติหรือว่าอนุญาตให้อยู่อาศัยต่อไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ จนกว่าจะมีการ เรียกร้องหรือว่าเรียกคืนของของรัฐบาลแต่นั่นแหละค่ะ ในเมื่อให้ให้เป็นเขตชุมชน นั่นหมายความว่าประชาชนก็สามารถทำบ้านทำที่อยู่อาศัยได้ใช่ไหมคะ ส่วนอีกเขตหนึ่งที่เป็นเขตป่าไม้ แน่นอนเป็นเขตป่าไม้อยู่แล้ว เมื่อรัฐบาลจะเรียกคืนเพื่อเอาไปเป็นคืนพื้นที่ป่าไม้ อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขาก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ สามารถที่จะไปบังคับเขาได้นะคะ ทีเนี้ยอย่างในพื้นพื้นที่เขตบ้านฉาง อย่างเขตช้างหมากที่เราโพสต์ไปนะคะ เราต้องบอกเลยว่าเราเช็คมาให้แล้วแต่อันเนี้ยโอเคแล้วค่ะในไลฟ์นี้อาจจะมองสีไม่เห็นนะคะ อย่างเรนูพยายามที่จะ มาร์กจุดไว้ให้เดี๋ยวเราจะโพสต์ให้อีกทีหนึ่งนะคะว่าแปลงที่ดินภบทห้าที่เราโพสต์ขายในวันนี้ค่ะ มันอยู่ในที่ที่เป็นสีเหลืองอ่อนคือเขตพัฒนาชุมชนนะคะ นั่นหมายความว่าเขตตรงนั้นเนี่ยอนุญาตให้เราอยู่อาศัยกันเลยอยู่ อยู่อาศัย ทำกินต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีการเรียกร้องคืนหรือถ้าไม่เรียกร้องคืนเราก็อยู่กันไปยาวๆไปเลยค่ะสามารถทำประโยชน์ได้ยาวๆไปเลยไม่ต้องกังวลเลยนะคะในที่ดินภบทห้าในเขตบ้านฉางบางส่วนเนาะหรือในเขตบ้านฉางที่อนุโพสต์ขายไปไม่ว่าจะเป็นที่หนึ่งไร่หนึ่งไร่ที่ไร่ละหนึ่งล้านสองจะมีถนนคอนกรีตอยู่หน้าแปลงแล้วมีไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้วแปลงนั้นก็สวยมากเลยนะคะเพราะว่าถนนแปลงนั้นเนี่ยเป็นคอนกรีตเลยสามารถผ่านไปยัง ถนนหลักของบ้านฉางหรือแม้กระทั่งแปลงสามไร่ก็เป็นถนนแปดเมตรเข้าไปนิดเดียวเองค่ะมีน้ำมีไฟเข้าไปถึงแล้วและอีกแปลงหนึ่งที่โพสต์ไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสองไร่อันนั้นก็คือถนนคอนกรีตถึงหน้าแปลงแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งซึ่งทุกแปลงอะค่ะแน่นอนมันอาจจะมีข้อจำกัดของเขาเนาะเราไม่ได้บอกว่ามันจะดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สิ่งที่เขาดีของที่ดินภบทห้าต้องต้องยอมรับเลยค่ะคือเรื่องราคา ราคาจะถูกกว่าที่ดินที่เป็นโฉนดเท่ากับประมาณสี่เท่าในปัจจุบันเลยในพื้นที่บ้านฉางนะคะยกตัวอย่างเช่นอย่างหนึ่งไร่ในเขตชากหมาก หนึ่งจุดสอง ล้านถูกไหมคะถ้าใน ที่แปลงขนาดนี้ถนนคอนกรีตผ่านแบบนี้แปลงรูปสี่เหลี่ยมสวยแบบนี้ถ้าเป็นในเขตอื่นที่เป็นโฉนดอาจจะสี่หรือห้าล้านเลยก็ได้ก็ก็ได้นะคะแต่อันนี้แค่ หนึ่งจุดสอง ล้านถ้าเราไม่ได้คิดถึงราคาถ้าถ้าถ้าเราไม่ได้คิดถึงเรื่องเอกสารสิทธิ์นะคะให้เราคิดว่าตัวภบทห้าเนี่ยค่ะเราเช่าที่ดินทำกินเราสามารถทำประโยชน์ตรงนั้นให้ที่ดินเขาหมุนเวียนเงินให้กับเรา ก็จะดี มากๆเลยนะคะจะคุ้มมากๆเลยเพราะว่าหนึ่งไร่ หนึ่งจุดสอง ล้านเนี่ยเป็นราคาที่แบบว่า หาที่ไหนไม่ได้แล้วที่เป็นโฉนดในเขตบ้านฉางเนาะ ไม่มีแล้วค่ะราคานั้น หนึ่งจุดสอง ล้านแทบอาจจะได้แค่หนึ่งร้อยตารางวาเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าในเขตชากหมากที่เราโพสต์ขายอะค่ะเราได้ถึงหนึ่งไร่เลยนะคะมองว่าถ้าเราอยากมีที่ดินสำหรับ ทำสร้างดินให้เป็นเงินหมุนเวียนนะคะลองมองที่ดินแถวชากหมากเอาไว้นะคะเพราะว่าพื้นที่ของเขาอะค่ะเป็นสีสีเหลืองอ่อนเนาะเป็นเขตพัฒนาชุมชน ค่ะยังสามารถที่จะให้ประชาชนได้ทำกินยังสามารถให้ประชาชนได้ไปสร้างที่อยู่อาศัยในบริเวณนั้นได้อย่างต่อเนื่องนะคะแค่ว่าเราเราก็ต้องแบบว่ามองอนาคตเราด้วยนะคะว่าถ้าเราซื้อที่ดินแปลงนั้นมามูลค่าเท่านี้เราจะสามารถทำเงินให้มันหมุนเวียนย้อนกลับมาหาเราได้เท่าไหร่นะคะเราถึงจะคุ้มในการที่เราจะซื้อแบบนั้นค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าเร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 าจะเชียร์อย่างหน้ามืดตามัวไม่ใช่นะคะเพียงแค่เราให้ ให้เห็นการซื้อที่ที่ปลอดภัยอีกแบบหนึ่งของภบทค่ะเพราะอย่างในเขตบ้านฉางอะค่ะในโซนที่เป็นชากหมากอาจจะน้อยมากที่จะมีโครงการใหญ่ๆมาลงถูกไหมคะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่อะบางบางส่วนจะเป็นชุมชนซะมากกว่าแล้วจะมีที่พักอาศัยจะมีคนทำบ้านพักจะทำนู่นนี่นั่นอยู่ในนั้นถือว่าเป็นหนึ่งชุมชนเลยก็ว่าได้ค่ะทำให้แบบสีผังเมืองของกรมที่ดินนะคะเป็นสีเหลืองอ่อนยังยังยังอนุญาตให้เป็นที่อยู่อาศัยต่อไปนะคะนั่นคือนั่นคือเอ่อเรื่องของผังสีเราเราอยากให้ทุกคนได้เข้าไปดูในของกรมที่ดินนะคะซึ่งในกรมที่ดินนะคะถ้าใครมีเลขโฉนดของตัวเองสามารถคีย์เลขโฉนดแล้วก็สามารถดูสี ของของแปลงของที่ดินในพื้นที่ที่ตัวเองเราที่ที่เราอยู่อะค่ะว่าเราอยู่ในเขตอุตสาหกรรมไหมเราอยู่ในเขตพาณิชย์ พาณิชยกรรมไหมหรือเราอยู่ในเขตไหนเราสามารถดูได้ค่ะ หนึ่งหนึ่งโฉนดสามารถดูได้ทั้งจังหวัดเลยค่ะเราจะได้ดูภาพรวมของผังสีทั้งหมดเลยค่ะว่าผังสีตรงนั้นนะคะมุมไหนถ้าเราอยากซื้อที่ดินเพิ่มเติมตรงนี้มันจะอนาคตจะทำอะไรได้บ้างนะคะแบบนั้นนี่คือประโยชน์ของผังสีนะคะ สีผังเมืองเลยกันเนาะ <laughs> เรียกเรียกไม่ถูกเรียกว่าสีผังเมืองในนี้เขาจะเรียกว่า เป็นเป็นข้อมูลของผังเมืองซึ่งจะมีหลายๆสีถ้าเป็นสีเหลืองอ่อนก็จะเป็นชุมชนชนบทแล้วเป็นสีเหลือง สีเหลืองแบบเหลืองเหลืองระดับแรกเนาะเป็นชุมชนที่เป็นชนบทชนบทหมายความว่าแบบว่าที่แบบ ยังไม่ค่อยมีสาธารณูสาธารณูปโภคไปถึงยังไม่มีห้างสรรพสินค้ายังไม่มีร้านสะดวกซื้อเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะพอมาเป็นสีเหลืองระดับสองก็จะเป็นรองรับการพัฒนาเมืองนั่นหมายความว่าการขยายที่อยู่อาศัยการขยายของแหล่งการศึกษาสถานที่ราชการต่างๆก็จะขยายไปตรงนั้นเนี่ยค่ะพอเหลืองอันดับสามเป็นชุมชนเมืองก็คือจะมีความหนาแน่นของประชากรที่มากขึ้น อันดับต่อมาก็คือเป็นสีแดงถ้าเป็นสีแดงก็คือเขตเขตชุมชนพาณิชยกรรมคือแบบสามารถสร้างตึกสร้างคอนโดสร้างโรงแรมได้อย่างเงี้ยค่ะ ความหมายของสีแต่ละสีก็คือเขาจะแยกตามความหนาแน่นของประชากรต่อต่อตารางเมตรต่อตารางตารางวาหรือตาราง อะไรก็ว่าไปนะคะนี่คือการแยกสีสีผังเมืองค่ะประมาณนี้เพราะนั้นในเขตช่างหมากที่เราโพสต์ขายไปวันนี้นะคะสีผังเมืองจะยังเป็นสีเหลือง ทุกแปลงที่เราโพสต์ไปไม่มีเขตป่าไม้ไม่มีสีเขียวคาดเลยค่ะอยากจะบอกอย่างนั้นนะคะแต่โอเคแหละพื้นที่ที่มีสีเขียวมีไหมในบ้านฉางมีค่ะอย่างเช่นบางโซนที่อยู่ตรงเขาคีรีวัดเขาคีรีอะค่ะบางโซนที่อยู่ใกล้ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นสีเขียวเนาะแต่ว่าเราก็จะไปกำหนดให้ไม่ได้ค่ะว่าเออมันตรงไหนบ้างหรือว่าอีกมุมนึงก็คือตรงประมาณเขาภูดอนอย่างเงี้ยค่ะก็ยังมีบางส่วนที่เป็นสีเขียวที่เป็นเขตป่าไม้หรือเขตอนุรักษ์ป่าไม้อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีอยู่แต่ว่าอย่างในช่างหมากอะค่ะเป็นสีเหลืองอ่อนเมื่อนั้นปลอดภัยค่ะในพื้นที่ตรงนี้ปลอดภัยจากเขตป่าไม้ปลอดภัยจากการเรียกคืนพื้นที่เพื่อจะไปสร้างเป็นป่า ปลอดภัยแน่นอนค่ะตราบใดที่ยังไม่มีโครงการใหญ่ๆมาพื้นที่ตรงนี้เราก็ยังสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ ตราบเท่า อายุเราเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะในช่วงนี้ราคาของที่ดินภบทห้าในโซนช่างหมากค่ะยังอยู่ ปัจจุบันราคาเฉลี่ยอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งจุดสอง ล้านนะคะมีทั้งโซนที่เป็นติดถนนหลักเลยมีไฟฟ้ามีประปาไปถึงหรือไม่ก็เข้าไปในซอยนิดหน่อยขนาดสามไร่ก็มีนะคะคนไหนที่แบบอยากมีที่ดินทำการเพาะปลูกหรืออยากมีที่ดินในการที่จะ สร้าง สร้างเขาเรียกสร้างสินทรัพย์หมุนเวียนเนาะก็ลองดูนะคะ พื้นที่ตรงที่เราโพสต์ขายในวันนี้ค่ะ เป็นพื้นที่ปลอดภัยไม่ใช่พื้นที่ป่าไม้แน่นอนค่ะ เราก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้เข้าใจกันนะคะ เพราะว่าที่ภบทห้าไม่ได้น่ากลัวทุกที่นะคะ อาจจะอาจจะแค่เราไม่ได้สิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถามดูว่าถ้าเราถ้าเรามีเงินก้อนหนึ่งสมมติเรามีเงินหนึ่งล้านบาท เราไปซื้อที่โฉนดแน่นอนมันเป็นสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะได้แค่ประมาณหนึ่งร้อยตารางวากับอีกอันนี้ได้หนึ่งไร่แล้วเราเอาหนึ่งไร่มาสร้าง สร้างพืชหมุนเวียนในรายปีค่ะสร้างให้มันสร้างเงินให้เรารายปีขึ้นมามันก็จะทำให้เรา ได้เงิน เพิ่มขึ้นนะคะอันนี้ก็อันนี้ก็เทียบให้ฟังเท่านั้นเองเนาะสำหรับใครที่ชอบที่ดินนะคะลองดูค่ะวันนี้โพสต์ไปหลายแปลงเหมือนกันชอบทำเลไหนก็ติดต่อเรามาได้นะคะมีทั้งแปลงที่มีถนนพาดผ่านหรือว่ามีถนนที่เข้าไปนิดหน่อยค่ะแต่โดยหลักๆแล้วเฉลี่ยอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งจุดสอง ล้านค่ะในพื้นที่ชากหมากนะคะหรือว่าใครที่อยากได้แปลงใหญ่ก็เรามีอีกแปลงหนึ่งอยู่แถวมะขามคู่นะคะ เนื้อที่สิบหกไร่ เหมาแปลงไปเลยค่ะห้าล้านค่ะตกเฉลี่ยประมาณไร่ละสามล้านนิดๆเองค่ะเออสามแสนนิดๆประมาณนี้ค่ะก็เป็นพื้นที่อยู่บนภูเขาสวยค่ะตรงนั้นก็เป็นสีเหลืองเหมือนกันนะคะก็วันนี้ก็ให้ความรู้ในเรื่องของผังเมืองด้วยนะคะสีผังเมืองด้วยค่ะอยากให้ทุกคนได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้และอยากให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัยในการซื้อที่ดินภบทห้าค่ะเพราะว่าอย่างในบ้านฉางเราก็ หลายๆพื้นที่เนาะอยู่มาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าค่ะอย่างที่บอกอะค่ะอย่างในชากหมากเนี้ยค่ะอยู่กันมาตั้งแต่สมัยแบบปู่ย่าเราเลยนะคะก็ ตกทอดกันมาเรื่อยๆตั้งแต่แปลงใหญ่มาแบ่งเป็นแปลงเล็กจนกระทั่งเหลือตอนนี้ไซส์ประมาณหนึ่งไร่แล้วค่ะสมัยก่อนเนี่ยทุกคนอาจจะมีเป็นสิบเป็นร้อยใช่ไหมคะทีนี้พอลูกพอหลานออกมาปุ๊บแบ่งแบ่งแบ่งซอยกันไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ขนาดหนึ่งไร่เราก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะหรือใครมีงบน้อยกว่านั้นเป็นหลักแสนเราก็มีขนาดหนึ่งร้อยตารางวาถึงสองร้อยตารางวาไว้ให้นะคะในราคาแปลงละ สามแสนห้าหมื่น นะคะใครสนใจก็ ติดต่อเรามาได้เลยนะคะสำหรับที่ดินภบทห้านะคะ มีหลายแปลงให้เลือกค่ะปลอดภัยค่ะแปลงที่เราลงลงลงประกาศนะคะปลอดภัยเพราะอยู่ในเขต พื้นที่ชนบทเอ่อรองรับการเจริญของเมืองนะคะสามารถ สามารถอยู่อาศัยสามารถทำการเกษตรได้หมดเลยนะคะหรือว่าจะทำเป็นบ้านเช่าก็ดีนะคะปัจจุบันนะคะในเขตบ้านฉาง นิยม นิยมเออแนะนำให้ทำบ้านเช่านะคะเพราะว่ามีผู้คนเข้ามามากมายแล้วได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็จะมีเป็นโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมคะที่อยู่ตรงข้ามโลตัสบ้านฉางเห็นไหมคะก็จะมีผู้คนมากหน้าหลายตาเข้ามาเพราะนั้นบ้านเช่าหรือห้องเช่าก็ จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะคะใครมีงบประมาณที่จำกัดนะคะลองมองที่ดินภบทห้าไว้สำหรับทำบ้านเช่านะคะ คุ้มค่าแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะไว้มีเรื่องราวอื่นๆเราจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังอีกทีนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ